วันนี้นะคะแหม่มนะคะจะมาทำ GetReadyWithMe นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีมาอัปเดตนะคะช่อง YouTube นะคะ Channel แหม่ม MeganeMam นะคะแหม่มเนี่ยยังทำ YouTube อยู่ไหมนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel แหม่ม MeganeMam ค่ะทุกคน เย้ ก็คือไม่ได้อัดกันหน้ากล้องแหม่มไม่ได้อัดหน้ากล้องนะคะมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนานอยู่นะคะ ก็เลยเขินกล้องนิดนึงนะคะ <laughs> ทุกคนสบายดีกันไหมคะ ก็วันนี้นะคะแหม่มนะคะจะมาทำ GetReadyWithMe นะคะ จะมาแต่งหน้านะคะ แล้วก็ป้าเหอะนะคะ เครื่องสำอางที่ซื้อมากันนิดนึงเนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีมาอัปเดตนะคะ ช่อง YouTube นะคะ Channel แหม่ม MeganeMam นะคะ ให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนึงค่ะ
MeganeMam
โอเค อันนี้แหม่มก็ลงสกินแคร์นะคะ แล้วก็ตัวกันแดดเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือใช้เป็นกันแดดตัวนี้นะคะของ Round Lab นะคะ ซึ่งเคยมีรีวิวไว้อยู่ไปดูกันได้นะ แล้วก็ตามด้วยที่เป็น Canmake นะคะ ที่เป็นครีมกันแดดสีม่วงนะคะ ซึ่งมันช่วยปรับโทนสีผิวนะคะ ให้มันแบบว่าสว่างขึ้นนะ เพราะว่าเราจะแต่งให้มันแบบเป็นโทน cool tone นิดนึงนะคะ ก็เลยอยากให้แบบมันมีความ tone up นิดนึงนะคะ แล้วก็บำรุงปากนะคะด้วยลิปมันนะคะ Bhaesajchakorn เนาะ นั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแหม่มจะลงด้วย cushion ก่อนนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้นี่ปั๊มตัวเนื้อ cushion มาแล้วก็ tap ลงตรงอันนี้เนาะ ตรงที่เขามีให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เนื้อ cushion มัน ทั่วพัฟนะคะ แล้วเราก็จะลงไปเลย แหม่มก็จะลงตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราระหว่างนั้นนะคะ ระหว่างแต่งหน้าเนี่ยแหม่มก็จะมา Q&A ไปด้วยนะคะ ก็คือถามเองตอบเองนะคะ <laughs> ก็มากันที่คำถามแรกนะคะ นั่นก็คือช่วง 7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหม่มหายไปไหนนะคะ เพราะว่าคลิปสุดท้ายที่แหม่มอัพลงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคลิปสอน Howto ใช้สปาตูล่าใช่ไหมคะ แบบว่าเกลี่ยรองพื้นเนาะ ก็ มาลงคลิปนี้ก็น่าจะผ่านไปประมาณ 7 เดือนแล้วนะคะ ก็จริงๆนะคะคำตอบนะคะ <laughs> ก็คือแหม่มไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวทุกคนแหม่มก็ยังทำอยู่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็เดี๋ยวแหม่มขอเท้าความนิดนึงเนาะ ก็คือคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ในแบบว่าที่โพสต์ลง YouTube เนาะ ก็คือแหม่มเนี่ยมีผู้ช่วยนะคะ ที่ช่วยตัดต่อคลิปนะคะ นั่นก็คือน้องสาวของแหม่มเองนั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็คือผู้ช่วยของแหม่มเนี่ยเขาคิวแน่นมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้มีคลิปเนี่ยที่แบบว่าไม่ได้ตัดนะคะ แบบรอตัดอยู่เนี่ยเยอะอยู่นะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าไม่ได้ลงไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ ก็คือแหม่มก็ยังตอบคอมเมนต์อยู่นะ ก็คือแหม่มไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคน <laughs> อาจจะแบบว่า ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ในการลงในการตัดคลิปนะคะ นั่นเอง เราก็ตบไปด้วยนะคะ ตัวนี้แหม่มว่ามันเป็น cushion ที่บางเบามากเลยทุกคน แล้วมันก็มีความแบบเห็นป่ะคะ เดี๋ยวแหม่มลงให้มันครึ่งซี่ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คำถามที่2นะคะ ลงก่อน ขอลงก่อนนะ แหม่มว่ามันเป็น cushion ที่แบบ light to medium นะคะ อันนี้ มันก็ บางเบาดีด้วย นี่อันนี้ลงไปครึ่งหน้าแล้ว มันก็ยังมีความปกปิดอยู่นะทุกคนเห็นปะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือคำถามที่2นะคะ นั่นก็คือแหม่มเนี่ยยังทำ YouTube อยู่ไหมนะคะ ก็ยังทำอยู่นะคะทุกคน <laughs> ไม่งั้นเนี่ยคลิปนี้นะคะ ไม่ได้ลงแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้ามีคลิปนี้เนี่ยก็แสดงว่ายังทำอยู่นะคะทุกคน <laughs> เอาจริงๆนะคะ ถ้าแบบว่าไม่นับว่ามีผู้ช่วยนะคะ ในการตัดต่อคลิปให้ใช่ไหม ก็คือแหม่มเนี่ยเป็นคนแบบว่าคิดคอนเทนต์นะคะ เองคนเดียวเลยเนาะ แล้วก็ถ่ายเองนะคะ แบบว่าอัดเองถ่ายเอง แล้วก็แบบว่าพูดคนเดียวนะคะ แบบว่าถ่ายคนเดียวแล้วก็พูดคนเดียวนะคะ ทุกคน ซึ่งมันก็ใช้พลังงานนะคะ เยอะ เยอะมากเลยค่ะ <laughs> โดยเฉพาะคนที่แบบว่าเป็น introvert นะคะ แหม่มเนี่ยเป็น introvert นะคะทุกคน <laughs> มันแบบใช้พลังงานเยอะมากนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ทุกคนเพื่อนๆ MBTI อะไรกันเหรอคะ แหม่มนะคะเป็น INFP นะคะทุกคน ตัว MBTI นะคะ เผื่อคนไม่รู้เนาะ มันก็แบบเป็นเหมือนแบบทดสอบทางจิตวัฒน์เลย <laughs> แบบทดสอบนะคะ ทางจิตวิทยาเนาะ ที่แบบเกี่ยวกับบุคลิกภาพนะคะ ซึ่งเขาแบ่งเป็น 16 แบบด้วยกันเนาะ ก็แหม่มเป็น INFP นะคะ แล้วก็อาจจะมีคนงงนะคะว่า เอ้ย introvert คืออะไรล่ะ introvert นะคะ ก็คือคนนะคะที่แบบว่าได้รับพลังงานนะคะ จากการอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนก็แบบว่าการอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งมันหมายความว่าเป็นพวกชอบเก็บตัวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ส่วนตัวเนี่ยแหม่มรู้สึกว่ามันก็กึ่งๆนะคะ มันก็ไม่เชิงขนาดนั้น อย่างแหม่มเนี่ยเป็น introvert ใช่ไหมคะ เป็นชาว introvert เนาะ แต่ว่าแหม่มเองก็จะให้อยู่บ้านตลอดเวลาแบบว่า หลายๆเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวเนาะ เพราะว่า คนเรามันก็ต้องมีการพบปะผู้คนใช่ไหมคะ แหม่มก็ยัง enjoy นะคะ กับการแบบว่าไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปนะคะ ไปแบบว่าพบปะเพื่อนฝูงเนาะ ก็ แต่ทีเนี้ยสำหรับชาว introvert ใช่ไหมคะ อย่างแหม่มเนี่ยที่แบบเป็นชาว introvert เนาะ ก็คือแหม่มก็ คือไปพบปะเพื่อนฝูงไปข้างนอกเนี่ย ไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยก็ได้นะคะ ก็แบบ enjoy อยู่ แต่ว่าถ้าแบบให้แหม่มออกไปทุกวันเนี่ย มันก็แบบ มันเหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคน คือแหม่มอะก็จะต้องแบบว่ากลับมาพักผ่อนอยู่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็แบบอาจจะดูซีรีส์หรือว่าฟังเพลงอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองก็มันก็จะเป็นการแบบว่าต้องเป็นการชาร์จแบตนะคะ ให้ตัวแหม่มเองเนาะ ซึ่งก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าไปข้างนอกไปได้ พบปะเพื่อนฝูงได้ เข้าสังคมได้ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการอยู่กับตัวเองเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาชาร์จแบตเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาชาร์จแบตนะคะ นานขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เพราะว่าถ้าไปข้างนอกใช่ไหม แหม่มก็จะแบบพลังงานหมดเร็วนะคะ แบตหมดเร็วนะคะ ก็ นั่นแหละ มันต้องแบบว่ามีการเว้นช่วงนะคะ เพื่อให้ตัวเองนะคะ ได้ชาร์จแบตนะคะ กับการแบบว่าอยู่คนเดียวนะคะด้วย ซึ่งแหม่มก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นการเก็บตัวอย่างเดียวถูกไหมคะ มันก็ไม่เชิงว่า ชาว introvert คือชาวชอบเก็บตัวขนาดนั้นนะจริงไหม ต่อมาลงแก้มกันนะคะ ใช้เป็นตัวนี้ ทีนี้นะคะก็วกกลับมาที่คำถามเดิมเนาะว่าเฮ้ยแล้วแหม่มยังทำ YouTube อยู่ไหมนะคะ เพราะว่าหายไปตั้งหลายเดือนใช่ไหม ก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็ที่แหม่มคิดว่ายังทำอยู่เนี่ย เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร คือแหม่มอะจินตนาการใช่ไหมคะทุกคน ก็จินตนาการว่าแบบ เอ้ย ถ้าตัวเองอายุ 60 นะคะ แบบเป็นคุณยายแล้วแบบ คุณยายที่แบบ เอ้ย อาจจะแบบ เฝ้าบ้านแล้วอะทุกคน คือแบบคุณยายนั่ง เป็นคุณยายนั่งอยู่ตรงเก้าอี้โยกอย่างเงี้ย มองไปนอกบ้านมองวิวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะมีอะไรไหมที่ถ้าเราอายุเท่านั้นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีบางอย่างที่เราเสียใจที่เราไม่ได้ทำนะคะ แล้วคำตอบนะคะ ก็คือการทำ YouTube นะคะ ก็เป็นสิ่งที่แหม่มรู้สึกว่าถ้าแหม่มไม่ได้ทำมันต่อเนี่ย แหม่มน่าจะเสียใจนะคะ ในตอนที่แหม่มอายุ 60 หรือว่าตอนที่แบบกลายเป็นคุณยายแก่ๆแล้วที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็ชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้เนาะ ก็เลยได้รู้นะคะว่า ถ้าแหม่มเนี่ยไม่ได้ทำ YouTube นะคะ แบบว่าไม่ได้ทำ YouTube ต่อนะคะ แหม่มก็คงจะรู้สึกเสียดายนะคะ แล้วก็น่าจะเสียใจนะคะ ที่ตัวเองตัดสินใจแบบนั้นนะคะ ที่จะไม่ทำเนาะ ก็เลยคิดว่าทำค่ะ เราจะทำกันต่อไปนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลงอันนี้ก่อน สีม่วงนะคะ ลงไปที่หน้าแก้มให้มันดูน่ารักน่ารัก ตะมูตะมีสีม่วงเลย เฮ้ย สุดยอด นี่ลงไปที่หน้าแก้มนะคะทุกคน จริงๆนะคะ ก็ช่อง YouTube นี้ใช่ไหม เกิดจาก passion ล้วนๆเลยค่ะทุกคน ก็คือแหม่มเนี่ยชอบ เขาเรียกว่าอะไร รักสวยรักงามนะคะ แบบรักสวยรักงามตั้งแต่เด็กเนาะ ก็แบบชอบแต่งหน้านะคะ ชอบเครื่องสำอาง ชอบแต่งตัวนะคะ ชอบแบบว่าการดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะแบบทาครีมกันแดด ทาโลชั่น หาเซรั่ม หรืออะไรที่แบบบำรุงตัวเองอะ ชอบแบบ self-care นะคะ สนุกนะคะ แล้วก็ชอบที่ได้ทำนะคะ แบบว่ามันทำให้แหม่มนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ก็เลยแหม่มรู้สึกว่า แหม่มอยากจะแชร์นะคะ ถึงแม้ แหม่มอาจจะแต่งหน้ายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็มีความสุขนะคะ มี passion ที่ได้ทำมันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละ ช่องนี้นะคะ ก็เลยเกิดขึ้นมาค่ะทุกคน นั้นนะคะ แหม่มเนี่ยก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็จะกลับมาลงคลิปนะคะ ทุกอาทิตย์เหมือนเดิมแล้วนะคะ ยกเว้นแบบว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่แหม่มอาจจะยุ่งจริงๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะ มี ทำให้เพื่อนๆต้องรอนานกันหน่อยนะคะ แต่ว่าแหม่มก็พยายามสัญญากับตัวเองนะคะ ก็จะอัพนะคะ คลิปเนี่ยให้ได้ลงทุกอาทิตย์นะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆเนาะ ต่อมานะคะ คำถามที่3นะคะ นั่นก็คือแนวทางการทำช่องนะคะ MeganeMam เนี่ยยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าเพิ่ง มาดูคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ หรือว่าแบบหลงเข้ามานะคะ ด้วยความบังเอิญนะคะ ปกตินะคะ ช่องหลักของแหม่มเนาะก็จะมี 3 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับ Beauty นะคะ แฟชั่น แล้วก็ ไลฟ์สไตล์นะคะ ก็คือพวกความสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า สกินแคร์นะคะ การบำรุง ผิวหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พวกแต่งตัวนะคะแหม่มก็จะมีบ้างเนาะ แล้วก็จะมี vlog นะคะที่แบบว่าเป็นแชร์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ หลังจากนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็แหม่มคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมืออะไรขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะมีเหมือนเป็นการขยายเพิ่มเติมมากกว่านะคะ แบบว่าอาจจะมีการใส่นะคะความ self love นะคะ แบบว่าการรักตัวเอง self care นะคะ การดูแลตัวเอง แล้วก็พวก self improvement นะคะ ในการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็การรักตัวเองนะคะ แล้วก็การใส่ใจตัวเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าการที่แบบว่าเราเขาเรียกว่าอะไรสวยงามภายนอกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องสวยงามภายในด้วยเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพ หรือว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ แบบว่าไม่ว่าจะรูปแบบใดเนาะ ก็แบบว่าเป็นตัวเรานะคะที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ เป็น best version นะคะ of yourself นะคะนั่นเอง เพราะว่าแหม่มเนี่ยก็อินกับการออกกำลังกายอยู่นะคะทุกคน ซึ่งคลิปเก่าๆเนี่ยคิดว่าเพื่อนๆถ้าได้ดูนะคะ ก็อาจจะมีเห็นบ้างเนาะว่าแหม่มก็มีคลิปที่แบบออกกำลังกายให้เห็นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบมีแชร์ว่าเอ้ยออกคลิปไหนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็แหม่มก็เลยอยากจะแชร์เพิ่มเติมตรงส่วนนั้นด้วยนะคะ เป็นหัวข้อใหม่นะคะที่อาจจะมีการขยายเพิ่มมานะคะในช่องของแหม่มเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาลงตากันนิดนึงเนาะ ใช้เป็น Canmake อันนี้นะคะ 403 นะคะ มันจะเป็น feel แบบว่าชมพู cool tone หน่อยนะคะทุกคน สีนี้นะคะเป็น base เนาะ เป็น base ตานะคะ ลงไปได้เลยก็ลงไปที่ตาล่างด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาลงสีเข้มขึ้นมาหน่อยก็คือสีนี้เนาะ อันนี้นะคะ ลงไปที่ชั้นพับตาได้เลย ประเด็นคือฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย บรรยากาศแบบว่าน่านอนมากเลยทุกคน แล้วลงไปที่ข้างล่างตาด้วยนะคะ นั่นตกแล้วทุกคนฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วจ้า ใช่ไหม ตกแล้วจริงๆด้วย คำถามต่อมานะคะ ก็คือแชร์วันแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเนี่ยประจำนะคะ ลงคลิปหน่อยได้ไหมนะคะ ก็แหม่มนะคะยังเซตเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือลงทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา 2 ทุ่มค่ะทุกคน ก็ถ้ามีอะไรที่แบบว่าอยากจะลงเพิ่มนะคะ แหม่มคิดว่าอาจจะเพิ่มเป็นวันศุกร์นะคะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ ก็คืออาจจะมีบางวันนะคะ ที่บางอาทิตย์นะคะ ที่แบบว่าอาจจะมีคลิปเพิ่มนะคะ วันศุกร์นะคะ อีกวันหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในการ นั่นแหละค่ะ ทำคลิปนะคะ <laughs> ขอเติม glitter หน่อยได้ไหม เอา glitter สีชมพูนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้เนาะ ลงตรงกลางตา โอ้ น่ารักมากเลยอะ แมมขอลองใช้ ตัวแปรงที่เขาให้มานะคะ จุ่มไปตรงนี้เนาะ ก็ลงไปที่กลางตาได้เลย โอ้ น่ารักแฮะ เราขอแต่งตากันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเนาะ <laughs> โอเค ต่อมาเป็นใช้เป็นอันนี้นะคะ Canmake เนาะ เราจะมาวาดเข้าไปที่ใต้ตาตรงนี้นะคะ ให้ตามันดูมีความแบบว่า ลึกขึ้นเหรอ ตามีความลึกขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็จะลากตรงนี้นิดนึง ตามันดูมีความโตขึ้นนะคะ เอาแป้งเสร็จก่อน ใช้เป็น Canmake เหมือนกันนะคะ เบอร์ 03 เนาะ สีนี้มันมีความขาวสุดแล้วทุกคน เพราะว่าเซตไปที่บริเวณที่เรามันเยอะนะคะ เซตไปก่อน แล้วก็ที่แหม่มชอบ เซตนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงระหว่างตรงเนี้ย ตรงช่วงตรงเนี้ยค่ะ ตรงนี้นะ สองอันนี้ใช่ไหม ถ้าเราใช้ Highlight ที่มันมีความ Highlight สีขาวนะคะ ที่แบบว่าไม่ใช่เป็นแบบมี glitter หรืออะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าใช้แป้งนะคะ ที่แบบช่วยเซตเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะทำให้ตาดูแบบว่า หน้าดูแบบว่ามีความ ตื่นขึ้นนะคะทุกคน จะดูไม่แบบอิดโรย ไม่ดูโทรมเท่าไหร่ ก็เลยชอบเซตนะคะ ช่วงนี้ชอบเซตตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้นิดนึง หลังจากนั้นก็จะใช้เป็นแปรงนะคะ วนเข้าไปได้เลย บลัชออนเนาะ แล้วก็แต้มเข้าไปนิดนึงนะคะ ทับลงไปที่ ครีมบลัชของเรานะคะ แล้วก็มาที่จมูกนิดนึง แล้วก็ใต้คางด้วย โอเค เราจะมาวาด dolly eye นะคะ สร้าง dolly eye กันก่อน ใช้ contour อันนี้นะคะ อุ๊ย จะหมดแล้ว เห็นไหมทุกคน มี dolly eye ขึ้นมาแล้วนะคะ มีแสงและเงาแล้วมีเงาแล้ว พอมีเงาแล้วเราก็จะมา นี่นะ สร้างความนูนให้นะคะ ให้กับตัวใต้ตาเราเนาะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เราก็จะเพิ่ม glitter ไปอีกนะคะ ใต้ตาเนาะ เป็นของ Too Cool for School นะคะ มันมาเป็นเซตเดียวกัน ทีนี้เราเติมที่กลางตาตรงนี้นิดนึงนะคะ Amazing นี่เราจะกลับมาที่ palette ตาเดิมนะคะทุกคน เราจะใช้สีนี้ สีตัวนี้มันจะเหมือน feel แบบ Highlight ที่แบบมีประกายม่วงๆหน่อยนะคะ เอามาลงที่หัวตาตรงนี้นะคะ เพื่อเบิกเนตรนะคะ แล้วก็เอา glitter ตรงนี้นะคะ อีกนิดนึงเนาะ ตรง palette นี้นะคะ เพิ่มเข้าไป คนจะต้องเห็นตาฉัน ต่อมาเราจะมาดัดขนตากันนิดนึงนะคะ item พิเศษของแมมเลยตัวเนี้ย ชอบมาก แหม่มไม่อยากให้สีมันเข้มมากนะคะ ก็จะเอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้จากอีก palette หนึ่งเนาะ มาทำให้มัน soft ลงหน่อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ งานตาเสร็จแล้วต่อมาเรามาคิ้วกันนะคะ แล้วก็คำถามต่อมาก็คือสามารถติดตามในช่องทางได้ไหนอีกนะคะ ก็แหม่มนะคะ ปกติก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร มีช่องทางการติดตามนะคะ หรือว่าโพสต์ไว้อยู่แล้วเนาะ หรือว่าทางเข้าไปที่หน้าที่แบบเป็นหน้า YouTube ช่องแหม่มเนี้ยค่ะ มันก็จะมีเขียนไว้อยู่แล้ว แต่ว่าแหม่มก็บอกอีกทีก็ได้ค่ะ <laughs> ก็สามารถติดตามแหม่มนะคะ ได้ทั้งใน YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage เนาะ IG แล้วก็ TikTok นะคะ ก็เดี๋ยวแหม่มเนี่ยจะพยายามนะคะ ในการอัพนะคะ อัปโหลดคลิปสั้นนะคะ ให้มากขึ้นด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนวิธีการเขียนคิ้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากสุดแล้วนะเนี่ยรู้สึกกับการดัดขนตาสำหรับแหม่มนะคะ บางทีว่าแบบมันเขียนแล้วมันเบี้ยวหรือว่าแบบบางทีดัดขนตาแล้วมันก็ไม่เด้งขึ้นอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าแบบ ฟิลนะคะ <laughs> ขนตาแหม่มก็สั้นด้วยนะคะ การดัดขนตาก็เลยแบบยากอยู่นะคะสำหรับแหม่มเนาะ มันเป็น Highlight แบบ เหลือบๆชมพูนะคะทุกคน Lip Liner นะคะ แต่ตัวนี้เป็นสี contour นะคะ เอาไว้สร้างเงาเนาะ ลองตรงนี้ ให้มันดูแบบ มีเงายิ้มๆเหมือนโจ๊กเกอร์นะคะ แล้วเราก็ สร้างเงาด้านบนด้วย เบอร์ 07 นะคะ Heart Percent เหมือนกันเนาะ ลง over lip เข้าไปนะคะ เติมเต็ม ขอบปากเข้าไปให้มันดู ใหญ่ขึ้นนะคะ ปากใหญ่เลย แล้วต่อมาเราจะมาลงลิปกันนะคะ เป็นของ Hince นะคะ เบอร์ 006 นะคะ Raw Grape เป็นสีชมพู cool tone นะคะ กลิ่นเหมือนกับ ผลไม้เลยทุกคน ลิปนี้เขาให้รอประมาณ 10 วินาทีนะคะ แล้วมันจะยิ่งทำให้ปากดูแบบว่าอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ จะดูชุ่มฉ่ำมากขึ้น ขอเติมสีชมพูอ่อนเป็นขอบปากลงไปนิดนึงนะคะ ของ La Glace นะคะ เบอร์ 01 01 เติมเข้าไปแค่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเยอะไป และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Setting Spray นั่นเอง นี่นะคะ หลังฉีดสเปรย์เสร็จก็จะประมาณนี้ เย้ทุกคนและนี่นะคะ ก็จะเป็น finish look นะคะของแหม่มนั่นเองคำถามสุดท้ายนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมนะคะแหม่มนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามแหม่มนะคะเสมอมาเนาะแหม่มนะคะก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าแหม่มเนี่ยมีคนติดตามนะคะอยู่ที่ 948 คนนะคะทุกคนซึ่งมันก็เยอะนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเป็น nobody นะคะ และก็ใกล้จะถึง 1,000 คนแล้วด้วยนะคะ แบบว่า ตื่นเต้นค่ะ ใครนะคะจะเป็นคนที่ 1,000 กันนะยังไงนะคะแหม่มก็ขอฝากคลิปนะคะของแหม่มนะคะ ช่อง MeganeMam นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะแหม่มก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่บังเอิญเข้ามานะคะ แบบว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกใช่ไหมแหม่มนะคะ อยากจะบอกว่าความบังเอิญนะคะ ไม่มีอยู่ในโลกแล้วค่ะ จะมีก็แต่พรหมลิขิตนะคะทุกคน <laughs> พวกเรานะคะจะต้องได้เจอกันอีกแน่ๆเลยค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ รอกันไว้ได้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย